สติในองค์ฌาน เมื่อโยคีบุคคลทราบว่าฌานมีกี่ลำดับขั้น ในองค์ฌานมีวิตกวิจารปิติสุขเอกัตตาแล้ว ครั้นพบอาการอย่างใดอย่างหนึ่งขณะนั่งสมาธิเข้าสู่องค์ฌาน ย่อมรู้เท่าทันในอาการนั้นๆไม่เห็นไปว่าเป็นความวิปริตพิสดาร ไม่ตื่นเต้นรำคาญใจไม่ตระหนกตกใจจนกระทั่งหวั่นไหวล้มเลิกการปฏิบัติธรรมเสียกลางคัน ทั้งนี้เพราะมีสติเป็นเครื่องกำกับอยู่นั่นเอง การถอยออกจากสมาธิหรือฌาน ควรถอยลงมาตามลำดับขั้นที่มีอยู่4ขั้น ห้ามไม่ให้ถอยแบบปุบปับพรวดพราดในทันทีทันใดแบบว่านึกจะลืมตาลุกขึ้นยืนก็ทำอย่างผลีผลามเหมือนนั่งเล่นชมวิว จะลุกเสียเมื่อไหร่ก็ได้การพรวดพราดอาจทำให้เกิดความตกใจถึงขั้นลืมสติ อย่างที่เรียกว่าสติแตกมีอันตรายมากผู้ฝึกใหม่ที่อดไม่ได้ อยากลองดูทีหรือว่าถอนจิตอย่างกระทันหันเป็นเช่นไร ให้ลืมตาดูสิ่งที่อยู่ใกล้สักแวบแก้อยาก แล้วปิดเปลือกตาทำตามลำดับขั้นตอนต่อไปอีก สติจึงเป็นเครื่องกำกับนักปฏิบัติจิตอันจะขาดเสียไม่ได้ โดยเฉพาะปิติแบบปิติโลดโผน อาจมีอาการโลดโผนยิ่งกว่าที่กล่าวไว้ เช่นร่างกายลอยละลิ้วขึ้นไปบนท้องฟ้าในรายที่นั่งสมาธิอยู่กลางแจ้งไม่มีอะไรมุงบัง สติต้องเป็นตัวกำกับอยู่ตลอดเวลาว่า นี่คืออาการของอารมณ์ในองค์ฌาน ไม่มีอะไรพิลึกพิลั่นมีอันตรายหรอก แต่ถ้าขาดสติรีบพลุนพลันออกจากสมาธิเอาตอนนั้น อาจร่วงละลิ้วลงสู่พื้นดิน ได้รับบาดเจ็บหัวร้างข้างแตกเป็นอย่างน้อยหรือแข้งขาหักเป็นอย่างมาก ปาฏิหาริย์ของผู้ได้ฌานสมาบัติ พระป่าธุดงค์กรรมฐานท่านถือว่า ฌานระดับโลกิยฌานเป็นทางผ่านไปสู่โลกุตตรธรรมเท่านั้น ไม่ได้สำคัญมั่นหมายอะไรกับฤทธิเดชที่เป็นผลของการฝึกฌานสมาบัติสำเร็จ เพราะถ้ายังติดข้องอยู่เรื่องประหารกิเลสซึ่งเป็นอุดมการณ์ขั้นสูงสุดก็เป็นอันยุติได้ แต่ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นด้วยอำนาจฌานสมาบัติย่อมอุบัติขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อุปมาเหมือนลงมือหุงข้าวแล้วจะอย่างไรเสียข้าวก็ต้องสุกอยู่ดี ถึงแม้จะต้องการหรือไม่ก็ตามทีเถอะ เมื่อเกิดอิทธิปาฏิหาริย์ขึ้นมา ระยะแรกมักจะสงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ดังเช่น พระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งได้จัดสร้างวัดเขาสุกิมขึ้นที่จังหวัดจันทบุรี คือหลวงปู่สมชาย สมัยท่านเพิ่งไปอยู่จำพรรษาที่เขาสุกิม นั่งสมาธิแล้วเกิดอิทธิปาฏิหาริย์ขึ้นอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว ขณะอยู่ในองค์ฌาน จิตของท่านแวบระลึกถึงกัลยาณมิตรในทางธรรมสายพระป่าธุดงค์ซึ่งพักจำพรรษาอยู่เสนาสนะถ้ำบนภูเขาทางภาคอีสาน โดยไม่รู้เลยว่าเวลานั้นพลังอำนาจจิตในองค์ฌาน มีประจุพลังเต็มพิกัด หรือที่เรียกว่าท่านเกิดมีฤทธิ์อภิญญาขึ้นในตน อำนาจลี้ลับมหัศจรรย์นี้สร้างปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์เป็นเหตุให้หลวงปู่สมชายที่นั่งเข้าฌานอยู่ทางเมืองจันทร์ไปแสดงร่างขึ้นที่ถ้ำบนภูเขาทางภาคอีสาน ท่านรู้สึกแปลกใจเป็นล้นพ้น เพราะหาใช่ไปด้วยกายทิพย์แบบถอดจิตไป แต่ไปด้วยสังขารอันประกอบด้วยธาตุสี่มีอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วนกันเลยทีเดียว ระหว่างนั้นจิตหลวงปู่ยังทรงฌานอยู่ตลอดได้ก้าวเดินสำรวจเครื่องอัฐบริขารของพระเพื่อนทุกชิ้น เจอไม้ขีดหนึ่งกลักเปิดดูเหลือเพียง 2-3 ก้าน ตกลงใจถือกลักไม้ขีดติดมือเป็นหลักฐานพยานความจริง ที่ว่าท่านได้ปาฏิหาริย์มาจากภาคตะวันออกถึงภาคอีสานแล้วกำหนดจิตว่าเราจะกลับไปที่เดิมเท่านั้นเองเร็วยิ่งกว่าสายฟ้าแลบ หลวงปู่สมชายย้อนกลับสู่เขาสุกิมตรงจุดซึ่งนั่งสมาธิอยู่ ถอดจิตขึ้นจากองค์ฌานแล้วพบว่า ในมือยังกำกลักไม้ขีดไฟตราพญานาคแนบแน่น รู้ว่าได้เกิดเหตุปาฏิหาริย์ไปเยือนพระเพื่อนที่ถ้ำทางภาคอีสานมาแล้วจริงๆ จึงนำกลักไม้ขีดไฟกลักนั้นใส่ห่อเก็บงำไว้ดิบดี การต่อมาหลวงปู่ได้ท่องธุดงค์ไปทางแถบถิ่นอีสาน เพื่อแก้สงสัยจึงแวะไปเยี่ยมเยือนถึงถ้ำที่พระเพื่อนจำพรรษาอยู่ หลังจากโอภาปราศัยกันพอเป็นเครื่องระลึกนึกถึงกันแล้ว ได้ถามพระเพื่อนเกี่ยวกับ เรื่องอัฐบริขารในวันนั้นเดือนนั้นปีนั้น ว่ามีอะไรบ้างและอะไรหายไปจากถ้ำบ้าง พระเพื่อนรู้ว่าหลวงปู่ถามเพื่อสอบอารมณ์ทางกรรมฐานก็อธิบายให้ฟังละเอียด สรุปว่าที่หายไปคือไม้ขีดไฟตราพญานาคหนึ่งกลัก เหลือไม้ขีดอยู่แค่ 2-3 ก้านเท่านั้น หลวงปู่จึงล้วงมือลงไปหยิบไม้ขีดกลักนั้นขึ้นมาจากย่ามส่งคืนให้พระเพื่อนผู้เป็นเจ้าของไม้ขีด เสร็จแล้วปรารภให้พระเพื่อนได้ทราบว่า วันนั้นเดือนนั้นเวลานั้นหลวงปู่สมชายท่านได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นในตนอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว จู่ๆก็มาปรากฏร่างด้วยกายเนื้อถึงถ้ำของพระเพื่อน และถือวิสาสะขอยืมไม้ขีดกลักนั้นติดมือไปเป็นหลักฐานอ้างอิงถึงปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริง อันแสดงว่าการเข้าฌานสมาบัติทำให้เกิดมีฤทธิ์ขึ้นในตนได้อย่างลึกลับเพราะผู้มีฤทธิ์เอง ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ฤทธิ์นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ทราบเพียงว่าพลังอำนาจจิตของผู้เจริญสมาธิเข้าฌาน ก่อเกิดประจุพลังยิ่งใหญ่มหาศาลมาก สำหรับโยคีบุคคล ที่ฝึกทางเพ่งกสิณเป็นอารมณ์ ผู้ที่เพ่งอากาศกสิณ เมื่อเข้าถึงความสำเร็จสามารถเดินผ่านทะลุกำแพงวัดได้เหมือนเดินผ่านอากาศว่างเปล่า โดยกำหนดจิตว่ากำแพงนั้นเป็นอากาศ จะเกิดความมหัศจรรย์ตามที่จิตกำหนดขึ้นทันที ตรวจสอบอารมณ์กรรมฐาน พระป่าธุดงค์กรรมฐานสายพระอาจารย์ใหญ่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ไม่มีการสอบอารมณ์ของพระลูกศิษย์ ศิษย์ไม่ต้องเล่าว่ารู้เห็นอะไรบ้างขณะเจริญสมาธิ ศิษย์สงสัยอะไรเกี่ยวกับข้ออรรถข้อธรรมที่ตีความหมายไม่ออกจะเข้าไปกราบนมัสการเรียนถามท่านโดยตรง หรือพระกรรมฐานลูกศิษย์อยู่ในวัดวาอารามเดียวกันกับท่าน หลวงปู่มั่นจะตรวจสอบเองโดยทางจิตเช่นพบหน้าก็ทักถามว่า เมื่อคืนคุณแส่สายจิตไปอย่างนั้นไม่สมควรเลยที่หลังให้ทำอย่างนี้จึงจะเจริญก้าวหน้าในทางธรรม วิธีดังกล่าวพระอาจารย์ใหญ่หลวงปู่มั่นท่านใช้อยู่เสมอ เป็นเหตุให้พระกรรมฐานลูกศิษย์ต้องระมัดระวังจิตของตนเองตลอดเวลา ไม่กล้าทำผิดข้อวัตรปฏิบัติที่ท่านสอนสั่งไว้ดีแล้วชอบแล้ว จากหนังสือคู่มือวิปัสสนานิกโยคี รจนาโดยท่านพระสัทธรรมโชติกธรรมาจริยะแห่งสำนักวัดระฆังโคสิตาราม อันเป็นตำราสอนวิปัสสนาโดยตรง แต่ในที่นี้จะนำมากล่าวถึงเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับการสอบอารมณ์กรรมฐาน ซึ่งท่านรจนาไว้ว่า โดยมากผู้เข้าปฏิบัติวิปัสสนานั้น อาจารย์ผู้สอนกรรมฐานต้องมาทำการสอบอารมณ์อยู่เสมอ การสอบอารมณ์นี้มีประโยชน์แก่ผู้ปฏิบัติคือ 1. การใช้สติกำหนดรู้ของผู้ปฏิบัตินั้น ถ้าหากว่ายังไม่ตรงต่อปัจจุบัน อาจารย์ผู้สอนก็จะชี้แจงแนะนำให้กำหนดให้ถูกต้องตรงต่อปัจจุบัน 2. เมื่อผู้ปฏิบัติใช้สติกำหนดรู้ไม่ทัน เนื่องจากเคลื่อนไหวอริยบถเร็วเกินไป อาจารย์ผู้สอนก็จะได้แนะนำแก้ไขให้เคลื่อนไหวอริยบถให้ได้พอเหมาะกับสติที่จะกำหนดได้ทัน 3. ถ้าการกำหนดรู้ของผู้ปฏิบัติยังกระทำไปโดยไม่ถูกต้อง อาจารย์ผู้สอนก็จะได้แนะนำให้ทำให้ถูกต้อง 4. เมื่อผู้ปฏิบัติขาดสติโดยพลั้งเผลอไปไม่ได้กำหนดต่ออารมณ์นั้นๆ อาจารย์ผู้สอนก็จะแก้ไขให้สติของผู้ปฏิบัตินั้นดีขึ้น 5. ถ้าวิริยะกับสมาธิและศรัทธากับปัญญาไม่เสมอกัน อาจารย์ผู้สอนก็จะแก้ไขให้เสมอกัน 6. เมื่อการกำหนดรู้ในขั้นแรกของผู้ปฏิบัติทำได้ดีแล้ว อาจารย์ผู้สอนก็จะแนะนำให้ถี่ยิ่งขึ้นไปอีก การสอบอารมณ์กรรมฐานเช่นที่ว่านี้ เป็นการปฏิบัติวิปัสสนาแนวทางเพ่งจิตไปตามสภาพเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย มียุบหนอพองหนอ เดินหนอ นั่งหนอ เพื่อให้จิตก้าวเข้าถึงความสงบ แทนองค์บริกรรมภาวนาให้เกิดเป็นสมาธิแบบสมถกรรมฐาน จิตไม่เป็นองค์ฌานแต่มีสติรู้ตัวรู้ตนตลอดทุกลมหายใจเข้าออก จึงสามารถสอบถามอารมณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างการปฏิบัติได้ทุกเวลา สุดแท้แต่พระอาจารย์จะเห็นว่าเหมาะสม สำหรับพระป่าธุดงค์กรรมฐานท่านเริ่มจากการปฏิบัติสมถกรรมฐานก้าวขึ้นไปสู่องค์ฌานที่เกิดขึ้นขณะนั่งสมาธิ องค์ฌานเมื่อมีพลังอำนาจจิตแก่กล้ามหาศาลดีแล้ว ให้ก้าวขึ้นสู่ภูมิวิปัสสนา ซึ่งเป็นตัวทำให้เกิดปัญญาวิมุตติ กระทั่งรู้แจ้งเห็นจริงตัดอาสวะกิเลสได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ดังที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตอบรมสอนสั่งลูกศิษย์กรรมฐานของท่านในอดีต ปัจจุบันมีหลายสำนักก้าวข้ามการเจริญสมถกรรมฐาน ไม่ต้องการเสียเวลาสร้างพลังจิตให้ยิ่งใหญ่ไพบูลย์ใดๆ ละเว้นองค์ฌานทั้งสี่ระดับ ปฏิบัติวิปัสสนาธุระเลยทีเดียว ทั้งที่พระบรมศาสดาตรัสว่า พระองค์บรรลุธรรมวิเศษในขณะนั่งสมาธิ อันประกอบด้วยองค์ฌานเป็นบาทฐานก้าวขึ้นสู่ภูมิวิปัสสนากระทำให้ปัญญาวิมุตติเกิดเป็นวิปัสสนาญาณขึ้นซึ่งหมายถึงการเข้าถึงจิตภายในโดยตรง แต่การวิปัสสนาโดยอาศัยสิ่งภายนอกจิตอันได้แก่สังขารมากำหนดอริยบทละเอียดทุกขั้นตอนกระทั่งอารมณ์ใดๆที่มีกิเลสเจือปนไม่อาจแทรกซ้อนได้เลยก็เป็นแนวทางที่ดีเช่นกัน มีจุดหมายปลายทางที่การสิ้นอาสวะกิเลสไม่ออกนอกวงจรพระศาสนา ทั้งนี้ทั้งนั้นการปฏิบัติธรรมถ้าอยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าล้วนดีงามทั้งสิ้น ใครถูกจริตอย่างไหนก็ปฏิบัติไปตามนั้น บุญบารมีสร้างสมมาอย่างไรจะชักนำเราไปเอง ที่สำคัญคือต้องระวังมิให้ทำอันใดที่จำเริญดีแล้ว ให้เจริญทรงตัวและก้าวรุดหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปอีก อย่าให้เสื่อมน้อยถอยลงกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน